นะนำตัวดิ
มึงเริ่มก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนิษฐ์ปัญญาเลขที่6ครับม .1/1
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพลสายทองเลขที่7ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุริยธรคำเลิศม.1/1เลขที่22ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุนิธินนท์เลขที่23ชั้นม.1/1ครับ
ทำไมแนะนำเลย
ขอแนะนำนะฮะในวันนี้
อุปกรณ์
หม้อครับ
ว่า
ขาดไม่ได้ครับหม้อกับเตาแก๊สนะฮะเตาแก๊สไฟฟ้า
แคท
แล้วก็
น้ำกล้วย
เกลือ
ข้าวสารที่
ข้าวสารข้าวเหนียว
ข้าวสารข้าวเหนียวครับ
ข้าวสารข้าวเหนียวที่คลุกเกลือมานะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลเกลือ
งาดำ
งาดำใบตองครับ
แล้วก็ยาง
ถุงกับยาง
เอาวิธีทำเลยวิธีทำ
เราจะมาทำ ข้าวต้ม ขั้นตอนการแรกนะครับนำเกลือมาใส่
เราจำไม่ถูกเอาไปเลย
ใส่ เกลือ มันก็ใส่มาเลยแล้วก็ คลุกกับข้าวสารนะครับข้าวสารข้าวเหนียว คลุกให้มันเข้ากัน พอคลุกเข้ากันแล้ว นำตักข้าวสารมาหนึ่งช้อนครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปตรงใบตอง ใส่ พอดีครับ แล้วนำกล้วย หนึ่งช้อนนะหยิบเลยบ่ หยิบกล้วยนะครับมาใส่ลงไป
ล้างแอลกอฮอล์มาแล้ว
แล้วนำข้าวสารใส่ทับข้างบนครับ แล้วจากนั้น ก็ พับ
ห่อ
ห่อนะครับจับขึ้นมา แล้วม้วนลงจนถึง ข้าวสารที่ใส่กล้วยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็พับ หนึ่งข้าง นะครับ
อันที่สอง
ข้าวลงไป สองทาง จากนั้นเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ นำยางมา
แล้วก็เสียบปลั๊กตกตึง
ทำยาง แล้วก็ขาด
stop ก่อนไหม
ไม่ต้อง
นำยางมามัดไว้ แบบนี้แล้วก็ทำอันต่อไปนะครับ ไม่ต้อง
ขั้นตอนแรกนะครับ
มึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ใส่ข้าวลงไป
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เพชรสายเพชรเพชรสาย
นี่
เริ่มจากเอใหม่เลย พอเลย
อ้าวไม่ใส่ด้านบนหมอ
มา เดี๋ยวว่า
พัน
อย่างนี้
ไปแล้วก็หมุนม้วนม้วน เอาไปดีนะคะ
ใบตองโคตรสวยเลย
พับไปอันหนึ่งก่อนพับไป
หักขึ้นมาอันหนึ่ง
แล้วก็พับต่อ
แล้วก็ เอาตั้ง มัดยาง
ยังไงวะ แล้วก็ตัดกัน เสียไปไหน
มัด
แล้วก็ของบอส
มัดคู่กันลูก บอสไปมัดที่ไหน
บอสก็เป็นคู่ ใบตองแบบนี้
วิธีการมัดตรงนี้ต้องขายเลยนะ
ทำไม
มัดคู่นะขายเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งรอให้ครบเป็นคู่สออีกคู่หนึ่งก่อน
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่งยัง
เอ้า ช่วยขาดปะ
นี่มัดให้มันแบบนี้มัดให้มันได้นะ
เอ้าขาดเลย
ขาดไม่เป็นไรลูกทิ้งไป
เดี๋ยวเพิ่ง
ต้องถ่าย
ต้องถ่ายขั้นตอนประกบด้วยค่อยแกะ ต่อไปคือวิธีการมัดนะครับก็เอาสองอันมาประกบกันแล้วมัดด้วยยาง สองด้าน
นะฮะก็จะเป็นออกมาแบบนี้เราก็จะมา
นำไปต้ม
นำไปต้มนะฮะ
แล้วก็เอาออก
คือการต้มนะครับ ลงหม้อเป็นชา เป็น ฝา
ก่อน แล้วเราก็ต้องเอาน้ำลงก่อนนะครับ
น้ำก็เอาลงไปแล้วให้ขั้นนะ
ก็สนิทครับ
กดสวิตช์กันนะครับกด
เลย
แล้วก็ต้ม
แล้วเราก็รอ1 นาทีนะครับ1 ชั่วโมงนะครับ
1 ชั่วโมงผ่านไป
นะครับ โอ้หอมน่ากินมากเลย
กินนี่ไล่มาเลย หยิบ
ร้อนนะฮะร้อนมันร้อน
โอ้
ยอดเลยที่ตายจากเจ้าจอร์จเนียนมาก
ร้อนมาก
เรามาแกะแล้วจะมาจัดจานกันนะฮะ ก็จะออกมาไปดูนะมันจะน่ากินหรือเปล่า แฉมแฉม ทำเป็นยำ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  นะฮะนี่จะเป็นแบบ
แล้วก็
แบบ
แกะยากมาก
ที่เป็นนะฮะมันติดครับติด
มันเหนียว
นี่สวยงามครับ จะมาเป็นแบบนี้
ไม่กล้วยมันสีแดง
คือการ
มาตัดนะฮะ
จัดจาน
เอฟสวิตช์ทับตัดนะครับ
แกะทุกอันเลย
มันก็ตัดไปเลยลูกแกะ
มืออะทำอะไรอีกมือหนึ่งอะ
จับเพื่อน
ถนัดมือเดียวอะฮะ
แกะไปเลยไม่เสีย
แกงเสียอะไรเพราะยังไงเราก็กินนะ
เพชรจัดการหน่อยสิ
แกช่วยกันดีเพชรโอ้ย
วี
บักยาเนี้ย
นั่งเป่ากบไอ้นี่แม่
ขนาดกูไม่เหลือเลยหอม
นี่
โอ้มึงจะพูดอะไรมึงพูดเถอะโอ้ย เดี๋ยวเราให้หมดก่อน
โรยน้ำตาล
บึ้งครับ
เดี๋ยวรออีกชิ้นหนึ่งครับ
โอ้โหน้องเอถือมีดยังไงฆ่าใครเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยรีบแกะเดี๋ยวโอ้ย
เดี๋ยวนะครับ
ตัดครับนะครับ
เพราะ ว่ายังไงเราก็ มึงไม่ต้องพูดหรอกอันที่สองอันที่สองไงกูก็ตัดเสียงออกอ่ะ กูคงไม่เอาเสียงพวกมึงเข้าหรอกเออตึ๊ดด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 ึง เอาเป็นเพลงเหี้ยอะไรเดี๋ยวคิดกัน
เอาปาร์ตี้ชักเกลือ
กาโบอะ เมื่อวานกูเปิดกาโบตัวมึงได้ยินไหม
ได้ยิน
กาโบกาโบกาโบอยู่
กลางยังไงยังไม่ได้ยิน จานมันแคบ
มึงไม่แทงกูหรอกซ้ำเมื่อกี้
ตัดเป็นคำๆเลย
เหนียวชิบหาย
โคตรเหนียวเลย
กูมาข้าวเหนียวเนาะ เออมึงไม่เหมือนข้าวเจ้าเดียวแบบนี้
นักสู้พันคนนี้
โอ้บักยาแม่ง
โอ้มันเหนียวเลย
สรุปบอลมึงอยู่กับมึงเลยใช่ไหม
หาย
คือหลายมึงเอาไปให้พ่อมึงมันพูดมึงเอามาไหมนี่
หาย
เหนียวเลยวางไว้
คือหลาย
หายครับ
ความยาวอยู่
เหนียวไก่
เหนียวไก่ฮะ
เดี๋ยวอะไร
น้องไรเอฟซี
มึงถอดปลั๊กเลย
จะเป็นกูขี่เดียนได้ไง
คือกูก็ยังงงบักหาอีกก็แบบจับบอกว่าร้อนร้อนแต่เจ้าของกำเต็มมือแม่ง
ใครเขาไม่ยอมไปกิน
ดูมันจับ
ถ่าย
ร้อนร้อน
แล้วก็ต่อไปคือการจัดจานเอ้ย
ไม่ตรงนี้เอานานๆเลย
ก็ต่อไปคือการไว้หน้า
รับแรกเก็บ
อันดับแรกเคลียร์ก่อน
โรยหน้ากันนะครับ
ไว้หน้า
ช้อนนะครับ
ครึ่งนานเนี่ย
โรยน้ำตาลหมดเลย
กี่ช้อน
โอ้ยนิดนะ
แต่ก็ไม่มี
ปกติใช้เวลาโรยประมาณ1-2 ชั่วโมงนะ งาดำครับ
หน้าดำ ใช่แล้ว
ตักไปเรื่อยๆค่อยๆ ไปชิ้นแรกสวยงาม
อืม
สวย สวยงาม เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการชิมเราก็จัดการเสร็จกันมาเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็จะมานี่ชิม เอานี่นะ นะ กลมกล่อมอร่อยมากมาก
นะฮะวันนี้ผมจะมาโชว์การชิมนะฮะอย่าง professional นะฮะ
โอ้ อร่อยการชิมแล้วคนที่สาม อร่อยมากครับ
อยากรู้ต้องลอง
ไม่ใช่มองได้ยังไงครับ
อยากร้องนะ